เนาะทุกคนเนาะ มาลุ้นนำกันว่าหาปลา 15 ค่ำ สปป.ลาวสิมีปลาให้เฮาได้บ่เนาะ หาปลากลางคืนเนาะ โดยการตกปลากดเหยื่อเหม็นเหยื่อหมักนี่เนาะทุกคนเนาะ ว่าสิได้ปลาบ่ทุกคน ผู้ใดก็ว่า 15 ค่ำหาปลาบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ สัตว์อีหยังบ่ออกหาอยู่หากินเนาะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้โตบ่ได้เนาะทุกคน ค่อยมาพิสูจน์ให้ทุกคนเบิ่งเลย เซียนเทพเฮ็ดได้ทุกอย่างทุกคน เฮ็ดนี่นะ
ตัวละโลตัวนี้นะ
ปลากด
เบา
อันนี้มันตัวละโลเลยนะ ป้อ หากก็เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้ แล้วว่า เนาะ สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับข้อยคือเก่าเนาะ เซียนเทพเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะ มื้อนี้ข้อยก็บ่มีคลิปจะลงเนาะ ก็มาจับเบ็ดมาตึกเบ็ดปลากดคือเก่าเนาะ เพราะว่าสภาพหมายตอนนี้น้ำลงหลายทุกคน เบิ่งมาทุกคน น้ำลงให้ลงว่า หมายนี้ก็คือหมายประจำที่ข้อยมาตลอดนั่นแหละเนาะ เพราะว่าบ่มีบ่อนไป <laughs> นี่มีเฮืออยู่นี่อีก เอาทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันว่าสิมีโตให้เฮาพอได้ดึงไปเฮ็ดกินกับข้าวบ่เนาะ เพราะว่า <laughs> บ่ได้มาดนหลายมื้อแล้ว น้ำลงให้ลงว่าทุกคน ฝนห้วยไป 3 มื้อน้ำลงปานนี้เลย เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยว่าสิมีโตบ่ทุกคน ฝากติดตามเซียนเทพให้ได้ทุกอย่างเด้อทุกคน กดไลค์กดใจกดติดตามให้นะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะทุกคนเนาะ ไปลุยกันเลยทุกคน ก่อนอื่นข้อยก็ประกอบเบ็ดก่อนเนาะ บ่ว่ามื้อนี้มาแบบตั้งมาเบิ่งน้ำซื่อทุกคน บ่ได้เอาเหยื่ออ้อย บ่ได้เอาโครงไก่ บ่ได้เอาเลือดหยังมาเลยเนาะ มีแต่เหยื่อโคโล เพราะว่าเคยใช้ตัวนี้แล้วมันได้ผลทุกคน ฝาแดงเด้อ ฝาแดงยี่ห้อใดก็กินนะ บ่จำเป็นต้องว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดอก เพราะว่าเฮาตึกก็ไปมีแต่เฮาคนเดียว บ่มีคู่แข่ง ระแวงคนลักรถกับปานนะทุกคน มื้อนี้ข้อยมาคนเดียวเนาะ เซียนน้อยน็อกอีกแล้ว ให้เพิ่นพักผ่อนนะ เพราะว่าหากก็ไปลุยกันมา 2-3 มื้อหลัง มีแต่ข้อยแหละบ่มีพักผ่อนแท้ นี่เนาะทุกคน เหยื่อที่เฮานี่นะ ซื้อมานี่ ตอกไข่ใส่เด้อทุกคนนะ แล้วแต่คน บางคนก็บ่ตอก แต่สำหรับข้อย ข้อยตอกไข่แล้วมันรู้สึกว่ามันมีผลต่าง มันเฮ็ดให้แบบว่าความรู้สึกข้อยว่าปลามันกินไวทุกคน เอาแต่เฉพาะไข่เหลืองนี่เด้อ มื้อนี้มาผู้เดียว วันศีล15ค่ำนี้เด้ คนเดียวเสียวทั้งลำ ตึกปลากดคืน15ค่ำมันสิมีโตให้เฮาบ่เนาะ ยอกๆพอประมาณแล้วก็พอแล้ว เดี๋ยวตามลงดวงลังแรกลงไปก่อน โอ้น้ำลงให้ลงว่า มีปลาบ่เนาะ บ่ฮู้ว่าทุกคนเห็นบ่เนาะ ยังเงียบอยู่เลยทุกคนผ่านไปประมาณ2นาทีแล้วเนาะดึกลงไป2คัน ลุ้นกันต่อไปอีกประมาณจักชั่วโมงนึงปะนั่งชั่วโมงนึงบ่กินแล้วก็เมื่อ เพราะว่าน้ำมันลงหลายทุกคนฝืนไปก็ฝืนบ่ได้ น้ำลงหลายแน่โคตรกวนแน่ก็น่าจะหนีป่า นี่ทุกคนมีปฏิกิริยาแล้วหลังมีการดึงค่อยๆแต่บ่ฮู้ไป ดึงบ่ติด ดึงแล้วทุกคนโซกสปาบ่ติด เอาเนาะทุกคนเนาะมาลุ้นนำกันว่าหาปลา15ค่ำสปป.ลาวสิมีปลาให้เฮาได้บ่เนาะหาปลากลางคืนเนาะ โดยการตกปลากดเหยื่อเหม็นเหยื่อหมักนี่เนาะทุกคนเนาะ ว่าสิได้ปลาบ่ทุกคนผู้ใดก็ว่า15ค่ำหาปลาบ่ได้เนาะทุกคนเนาะสัตว์อีหยังบ่ออกหาอยู่หากินเนาะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้โตบ่ได้เนาะทุกคนค่อยมาพิสูจน์ให้ทุกคนเบิ่งเลย เชียนเทปไปได้ทุกอย่างทุกคน หาปลาในคืน15ค่ำ เข้าพรรษาได้เนาะมื้อนี้โอ้แม่นแท้ๆมื้อนี้วันเข้าพรรษาทุกคน ข้อยก็ลืม มาฮอดจึงคิดพ้อว่ามื้อนี้มัน15ค่ำเข้าพรรษา เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยว่าสิได้โตบ่ทุกคนเนาะ เลาะย้อนน้ำแคมมึง ทุกคนโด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 น ว่าแล้วมันอยู่น้ำแจ๋ มันอยู่น้ำแคมมันน้ำขี้เหงื่อนะทุกคน แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง หลังนี้จะกินวะ มีโตมต้องโดนปลานี่นะ เอ้ยปลาหลังนี้ก็กิน โอ้ยบ่ทันเอาบ่ทัน นี่หลัง ได้ต้มเศร้าได้ต้มส้มมื้อละ หาอยู่หากินพอได้กินละตัวนึง ป้าบ่ติดเส สองเทื่อแล้วดึงคัน เอาเนาะทุกคนเนาะ ยอมแล้ว ผ่านไป 1 ชั่วโมงปลาย ชั่วโมง 20 นาทีเนาะ ได้ปลากดตัวเดียวทุกคน นี่ ได้ตัวเดียวนี่แหละ ได้ปลากดตัวเดียวนี่แหละทุกคน นั่งชั่วโมงปลายเนาะ แต่ว่ามันดึงอยู่ประมาณ 3-4 บาทเนี่ย แต่ว่าบ่ได้เนาะทุกคน โอ้ ปลากดไซส์ตัวเดียวนี่แหละ ไซส์ส่ำ 2 นิ้วนี่แหละทุกคน ยอมแล้วทุกคน จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดใจ กดติดตามช่องเซียนเทพไปได้ทุกอย่างเลยทุกคน ผู้ใดมักคลิปสไตล์แบบบ้านนอกบ้านนา หาอยู่หากินเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นบางเทื่อก็ไปตามแบบว่าธรรมชาติ เป็นภูเป็นผาเนาะทุกคนเนาะ เป็นอ่างนงอ่างน้ำเขื่อนอยู่ใน สปป. ลาวทุกคน ฝากติดตามเซียนเทพไปทุกอย่างเลยทุกคน มื้อนี้ขอตัวไปก่อนละ แบตยัง 10% เนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย